สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านนิทานกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยโบทอ่านหลายรอบแล้วนะ ทำวิดีโอหลายวิดีโอเหมือนกันนะ วันนี้มาอ่านกันใหม่แล้วกัน The Greedy Dog นะคะ The Greedy Dog คือเจ้าหมาตะกระนะคะคำว่า greedy ต้องออกเสียงตัว R ด้วยนะคะ greedy แปลว่าตะกระแบบหิวแล้วก็กินมุมมามรีบกินตะกะแบบนั้นก็ได้ หรือจะแปลว่าเป็นคนที่มีความโลภก็ได้นะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยแปลถึงความโลภนะคะ There was a dog that was very hungry. คำว่า hungry มี R ด้วยนะคะ ต้องออกเสียง hungry มี R นะคะ hungry เฉยๆไม่ได้นะ There was that was เป็น past tense นะคะ สังเกตได้ verb to be เป็น was เป็น past tense ตัว verb มี ed ไหม ถ้ามีก็เป็น past tense นะคะ เรื่องนี้โดยรวมเป็น past tense นะคะ He searched for food everywhere and at last he found a bone. Searched ไม่ต้อง searched นะคะ searched ใครที่ยังจำไม่ได้ว่าออกเสียง ed ท้ายกริยาออกยังไงโปรดแนะนำให้ไปดูข้อมูลของคุณครูอดัมนะคะ นักเรียนโบทโบทให้ข้อมูลของคุณครูอดัมที่เขียนไว้สั้นๆ ไปดู มีทั้งคนที่ท่องได้และไม่ได้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยโบทจะจำแค่คำที่ลงท้ายด้วย t กับ d เท่านั้น เราจะออกเสียงเป็น ted กับ det คำอื่นเราไม่ออกนะคะโบทไม่ได้จำแม่นถึงขั้นว่าคำไหนลงท้ายด้วยอะไร เขาจะมีให้ท่อง K F C C S อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ออกเป็น T หรือเป็น D โบไม่ได้จำขนาดนั้นนะคะ ใครที่ท่องและจำได้แม่นกับป้าโอ๊ตจัดไปจ้าโบทจำแค่เสียง T กับเสียง D เท่านั้นถึงจะออกเป็นเด็ดกับเท็ดนอกนั้นเราไม่ต้องออกนะคะคำนี้เป็น C H นะคะคำเดิมของเขา ถ้าเรารู้ตัวสะกดเดิมของเขา ก็ทำให้เราดูได้ง่ายไงว่า อ๋อ ลงท้ายด้วย C H แล้วเติม ed นะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องออกเป็น searched นะคะ searched. He searched for food everywhere and at last he found a bone. Found เป็น past tense ของ find นะคะ ใครที่กริยาสามช่องอ่อน ก็ต้องไปปรับปรุงด้วยตัวเองนะคะ ก็เจอกระดูกนะคะ เจ้าหมาตัวหนึ่งหิวโซมาก ก็ไปเจอกระดูกนะคะ ไปหาอาหารกินนี่แหละ He picked the bone with his mouth and started going back to his home. He picked เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้นี้ past tense ไม่ใช่ลงท้ายด้วย t กับ d ไม่ต้องออก picked นะคะ Picked เสียง t the bone with his mouth เสียง th ต้องแลบลิ้นเป่าลมด้วยนะคะ And started นี่ไง started สะกด start เดิมลงท้ายด้วย t เติม ed past tense เป็น started going back to his home.
เมื่อได้กระดูกแล้วเนี่ย ก็คาบขึ้นมา แล้วก็เดินกลับบ้านนะคะ There was a bridge on the way to his home. A bridge มีทั้งตัว R นะคะ แล้วก็เสียงท้ายเสียงเจอะเจอะด้วยนะ เสียงเจอะกับเสียงเชอะเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องฝึกนะคะ ถ้าไม่ฝึกจะแยกไม่ออกโป๊ดก็ฝึกอยู่นานเหมือนกันแหละ There was a bridge on the way to his home. ทางที่กลับบ้านเนี่ย ก็มีสะพานอยู่หนึ่งสะพานนะคะ When he started crossing it crossing มี R อย่าลืมต้องควบกล้ำ crossing ไม่ใช่ crossing นี้นะ crossing นะคะ started ก็คือออกเสียงนะคะ T E D ted นะคะ it it แทนสะพานนะคะโป๊ถามนักเรียน it แทนอะไร นักเรียนบอก it คือมัน <laughs> ใช่ มัน มันแทนอะไร แทนหมาแทนสะพาน it ในที่นี้แทนสะพานนะคะ He saw his reflection in the water. Reflection มีทั้งตัว R แล้วก็ตัว L นะคะ คำนี้ยากนะ reflection ก็เห็นเงาตัวเองในน้ำตอนที่เดินข้ามสะพานนะคะ The dog thought that there was another dog with a bone in water. เจ้าหมาก็คิดว่า thought เป็น past tense ของ think ไม่ใช่ think thought อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แลบลิ้นออกมานะคะ เป่าลมเบาๆ แล้วก็พูด thought thought think นะคะ think thought there was ตรงนี้แลบลิ้นหลายคำเลย thought that there แลบลิ้นสามคำเลยนะคะ another another หมายถึงอีกหนึ่งนะคะ จะเป็นอะไรก็ตามเรื่องนะคะ ถ้าเป็น other other หมายถึงหนึ่งก็ได้หลายก็ได้นะคะ แต่เป็น another หมายถึงหนึ่งเท่านั้นนะคะ เขาก็บอกว่าเจ้าหมาเนี่ยก็คิดว่ามีหมาอีกตัวหนึ่งมีกระดูกด้วยอยู่ในน้ำ He wanted to get that other bone too. เขาไม่ใช้ซ้ำไง เขาเลยใช้ another ครั้งแรกแล้วใช้ other ครั้งที่สองในเรื่องนี้นะคะ เจ้าหมาก็อยากที่จะได้กระดูกอันนั้นด้วย So he started barking at his own reflection. ก็เริ่มเห่านะคะ ให้กับเงาตัวเอง เจ้าหมาไม่รู้ไงว่านั่นคือเงา เจ้าหมาคิดว่าเป็นหมาอีกตัวหนึ่งนะคะ barking ตัวนี้ตัว R อยู่ข้างหลังนะคะ เป็นสระไม่ใช่บราอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องควบกล้ำควบ <laughs> ไม่ต้องควบกล้ำนะคะ เป็นบาเฉยๆก่อนแล้วค่อยเออข้างหลัง barking นะคะ barking at his own ตัวนี้ own เป็นลงท้ายด้วยตัว n ได้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับคำที่แปลว่าเก่าหรือแก่อันนั้นคือ old มีตัว d ข้างหลังนะคะ อันนี้ own นะคะ reflection อันนี้ยากอีกแล้ว reflection ตัว R ตัว L นะคะ His bone fell in water as soon as he opened his mouth. Open ไม่ต้อง open net นะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงท้ายด้วย t กับ d mouth th แลบลิ้นเป่าลม แล้วก็อย่าเพิ่งชักลิ้นเข้าปากนะคะ ให้แลบลิ้นค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็อ้าปากออกมา พออ้าปากออกมาแล้วเนี่ย กระดูกก็หล่นลงน้ำไปเลยจ้า The greedy dog lost his bone. หมาก็ไม่มีกระดูกแล้วนะคะ ด้วยความโลภนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า moral of the story นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะ Don't be greedy อย่าละโมบโลภมากนั่นเองนะคะ ขยันฝึกกันนะคะ ค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ฝึกสม่ำเสมอ แล้วเราจะพัฒนาการพูดภาษาอังกฤษ การออกเสียงภาษาอังกฤษของเราได้นะคะ ไปแล้วนะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ Thank you for stopping by listening to me. I think you learned something from me today. Have a great day. Bye.